สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบครับเป็นระบบ สร้างเกียรติบัตรนะครับแล้วก็จัดเกียรติบัตรแล้วก็สามารถค้นหาเกียรติบัตรของตัวเองได้นะครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเขียนเว็บเขียนไซต์เขียนโปรแกรมนะครับหรืออยากจ้างเขียนโปรแกรมหรือว่าอยากจะ พูดคุยนะครับก็ add Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบจัดการเกียรติบัตรออนไลน์นะครับสามารถจัดการ template เกียรติบัตรนะครับ แต่ละ รายการเรื่องที่อบรมนะครับขึ้นมาได้ แล้วก็ import รายชื่อ ผู้อบรมนะครับเข้าเกียรติบัตรนั้นๆนะครับแล้วก็ ทำให้คนที่ต้องการเกียรติบัตรครับก็มาค้นหามา search นะครับเกียรติบัตรของตัวเองได้ครับจากในระบบ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับหน้านี้ครับเป็นหน้าค้นหาเกียรติบัตรนะครับของคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับเขาก็อาจจะ search นะครับชื่อนามสกุลเรื่องที่อบรมปีที่อบรมหรือสถานที่อบรมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะ search ชื่อของตัวเองถูกไหมครับก็ search ชื่อตัวเองเข้ามาผมก็พิมพ์ไปหนึ่งชื่อนะครับที่ผมทำไว้แล้วนะครับแล้วก็กดค้นหาเกียรติบัตร พอกดค้นหาเกียรติบัตรแล้วนะครับนี่เห็นนะก็จะเจอเกียรติบัตรของตัวเองขึ้นมาครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด PDF เห็นไหมครับก็จะโหลดPDF ขึ้นมาได้ครับก็จะเป็นชื่อ นามสกุลของตัวเองนะครับแล้วก็ดาวน์โหลด PDF ที่เป็นเกียรติบัตรของตัวเองเก็บไว้ใช้งานนะครับ คราวนี้เรามาดูหลังบ้านดีกว่านะครับว่าทำงานยังไงอย่างแรกเราก็ ล็อกอินแอดมินเข้ามาก่อนนะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็น ตัวนี้ก็เป็นหน้า dashboard ไว้ใช้งานนะครับต่อมาก็คือมาจัดการเกียรติบัตรเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าสร้างเกียรติบัตรใหม่ ก็เขียนเลยครับเรื่องที่อบรมเรื่องอะไรปีพศอะไร สถานที่อบรมอะไรแล้วก็ template นะครับของเกียรติบัตร แล้วก็ ทำให้เรียบร้อยครับแล้วก็อัปโหลดตัว template เกียรติบัตรเข้าไปนะครับแล้วกดบันทึก พอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้รายการเกียรติบัตรขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าผู้รับเกียรติบัตรจะเป็นศูนย์คนอยู่นะครับ ให้เรามาที่ตรงจัดการรายชื่อครับที่เป็นรูปคน ทำการอัปโหลดรายชื่อเข้าไปครับเป็นแบบไฟล์ CSV นะครับ ผมก็ import เข้าไปแล้วนะครับแล้วกดนำเข้า เห็นไหมครับพอกดนำเข้าแล้วก็เห็นนะครับว่ามีทั้งหมด5คนนะครับ ในไฟล์นี้จะมี5คน เรากดคลิกเข้าไปดูครับ ก็จะมีรายชื่อ5คนนะครับที่เรา import เข้าไป ตรงนี้ก็สามารถลบได้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดของแต่ละคนได้นะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็ต้องมาปรับตำแหน่งครับตำแหน่งของ รายชื่อของเกียรติบัตรนะครับ ให้เราคลิกคำว่าตัวปุ่มดินสอนะครับแก้ไข พอเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นว่า จะมีตัวเกียรติบัตรขึ้นมาครับ ตัวนี้ก็จะมีชื่อเห็นไหมครับสามารถกด เลื่อนตำแหน่งได้ครับว่าจะตำแหน่งชื่อตรงไหนเพราะว่าเกียรติบัตรแต่ละอันน่ะ มีตำแหน่งที่ต้องวางรายชื่อไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เช่นเล็กไปก็ 48 นะครับ 60 เต็มที่จะได้ 72 นะครับ ได้ฟอนต์แค่ 72 เอาสัก 48 ก็พอ คราวนี้เราก็วางตำแหน่งให้มันตรงกับที่เราต้องการนะครับ ก็อาจจะปรับเรื่อยๆครับ อาจจะปรับ เพราะว่าตัว Template อาจจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ส่วนที่ผมทำไว้เนี่ยจะเป็นขนาด A4 เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขนาดจะไม่ใช่ A4 เนี่ยมันอาจจะต้องปรับลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองปรับดูครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะครับ เช่นปรับเป็นสีส้มแล้วกันนะครับกับสีส้ม เสร็จแล้วก็กดบันทึกครับ ก็เราปรับได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ดาวน์โหลดครับ เพื่อดูดาวน์โหลดตัวอย่างเห็นไหมครับ มันก็จะโหลดตัวอย่างมาครับ เห็นไหมชื่อก็อยู่ประมาณนี้ คราวนี้เราก็ทดสอบโดยการดาวน์โหลดของคนอื่นดูบ้างครับ เช่นดาวน์โหลดของคาวโปเกมอนนะครับเห็นไหมครับ ก็จะดาวน์โหลดได้นะแบบนี้ขึ้นมา คราวนี้ก็จะเสร็จสิ้นในการทำเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็สร้างเกียรติบัตรแล้วก็ import ชื่อไปแล้วก็ทำเดียวนะครับ ได้ครบทุกคนเลย ต่อมาเราจะลองค้นหากันดูนะครับ ก็ออกจากระบบก่อน คราวนี้เราจะค้นหาชื่อคาวโปเกมอนนะครับ กดค้นหาเกียรติบัตรจากตรงนี้นะครับ เขียนมาก็จะเจอเกียรติบัตรของตัวเองครับ คาวโปเกมอนอบรมการใช้ AI ที่ทำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วกดดาวน์โหลด PDF เห็นไหมครับ ก็จะได้เกียรติบัตรของตัวเองเข้ามาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับระบบจัดการเกียรติบัตรนะครับ แล้วก็จัดการ Template ของเกียรติบัตร แล้วก็ Import รายชื่อเข้าไปเกียรติบัตรใน Template นั้นๆนะครับ เพื่อให้คนที่มาอบรม หรือว่ามาสัมมนาครับ ได้ดาวน์โหลดเกียรติบัตรเป็นของตัวเองนะครับ อาจจะใช้ในการแข่งขันก็ได้นะครับ แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้สำหรับคนที่สนใจตัวระบบนะครับอยากซื้อโค้ดซื้อระบบอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ หรืออยากจะจ้างนะครับ เขียนโปรแกรมก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ